สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน วันนี้มาหาเก็บผักกะแยงค่ะ ตามทุ่งนา พุ่นผู้หนึ่ง พี่น้องกำลังเป็นดอกงามงาม หอมหอมพี่น้องเอ้ย เก็บเอาค่ะ ผู้หนึ่งนั่งเก็บบ่ปากบ่ติงพุ่น ได้หลายแล้วบ่ สวยบ่ โอ้ เอาทั้งฮากต้นน่ะ เอาไปปลูกติ เออ เพิ่นผู้นี้เอาทั้งฮากพร้อม สิเอาไปปลูก ปลูกนำ อ้าว เพิ่นสิเอาไปปลูก
ขี้คร้านมาเก็บทุ่งนา เลยสิเอาไปปลูก
ขี้คร้านมาเก็บทุ่งนา สิเอาไปปลูกอีก ดอกก็งาม ดอกก็งามพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ต้นนี้ นี่ เห็นบ่
จะฟ้าวเด็ดอันนั้นเด้อ
ฟ้าวเด้อ
เจ้าเอา เจ้าจะอันนั้นบ่ ข่อยสิขุดเอา
ขุดเอาบ่ เอามาสิ
จะเอาไปปลูก
ขุดเอามาสิ
เบิ่งกัน
เอาขุดเอา
หาเบิ่งกันต้นมันอยู่ไสบุ
ขุดเอาเลย เอาขุดเอา
เกิดเด้อ สิเอาไปปลูก เกิดเด้อ
เกิดเด้อติ
เกิดเด้อ สิพาไปปลูกบ้าน ไปอยู่ในเมือง อยู่ในบ้าน
ไปปลูกทุกปี ทุกปี <laughs> ไปปลูกทุกปี แต่บ่ได้กินจักปี
ปลูกดีหลาย
ปลูกดีคัก หดน้ำดีหลาย หึมหลาย
ตาย
บัดนี้ให้มันไว้เด้อ บัดนี้ให้ได้กินเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยำยางอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ งามบ่
จะหมดยามมันแล้วจ้ะนะ
ไปสิเบิ่งงามละ เฒ่าละ
หมดยาม หมดยาม บ่แม่น
เบิดงาม เบิดงามพร้อม เบิดทั้งงาม เบิดทั้งยาม อันนี้ดอกขี้กากค่ะ ดอกขี้กากพี่น้อง ดอกขี้กาก งามบ่ค่ะ นี่ฟอด พี่น้อง เป็นฟอดพร้อม งามงาม ดอกอันนี้ก็ได้ ผู้หนึ่งเอา หลกเอาอยู่พุ้น เอาไปปลูก เอาไปใส่อ่อมกบพี่น้องเอ้ย ไปใส่อ่อมกบค่ะ ได้ฮากพร้อม ได้ฮากพร้อมกันค่ะ ต้องเอา ขุดเอาฮากพร้อมติ อันนี้หลกเอามันจะปลูกบ่ เกิดบ่เหรอ
เกิด มีฮากอยู่
มีฮากอยู่ น้องงามบ่ อันนี้ขุดนำกันค่ะ มีดขุดนำ งามงาม หอมหอม เอาไปใส่อ่อมกบค่ะ แม่นเบิดพุ่น ตก โอ้ย ได้บ่พี่น้อง ได้บ่ เอามีดขุดออกค่ะ ออนซอนบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ